ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ ต้องให้ได้เธอมา ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา ถ้าจะให้รอก็คงไม่ได้ มันไม่มีเวลา baby baby ถ้าช้าเดี๋ยวคงมีใครแย่งเธอ
จริงๆมีประทับใจหลายโมเมนต์เลยครับ เอาจริงทุกโมเมนต์ที่ได้เจอ ALIS หรือว่าไม่ได้เจอก็ตามน่าประทับใจหมดเลยถ้าให้ผมคิดตอนนี้อาจจะมี อย่างหนึ่งที่ผมอาจจะเคยได้ประสบการณ์คือผมเคยมีบางอย่างที่ผมอาจจะแบบ ทำอะไรที่มันดูไม่ค่อยถูกต้องหรือมันไม่ค่อยโอเคอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่ผมได้รับคือมันไม่ใช่ คำว่าแต่ว่าเป็นคำสอนจาก ALIS ด้วยซ้ำซึ่งผมรู้สึกว่า เอ้ย เขาไม่ใช่แค่คนที่ชื่นชอบเราอย่างเดียวแต่เขาแบบ เขามาสอนเราในหลายๆอย่างด้วยอย่างเงี้ย หลายๆครั้งคือผมรู้สึกว่าผมโตนะแต่ว่าบางทีต่อให้บางคนเขาเด็กกว่าผมเขาก็สามารถสอนผมได้อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยนี่มันมีคุณค่ามากเลยอะไรเงี้ยอยากอยู่ให้นานที่สุด ไม่อยากให้เธอเดินไป อยากหยุดเวลาเอาไว้ Oh อยากอยู่ให้นานที่สุด ไม่อยากให้เธอเดินไป อยากหยุดเวลาเอาไว้ Oh.
Oh, you are my treasure.